说到做到说到做到คำว่า说ออกเสียงพยัญชนะซอโซ่กระดกลิ้นขึ้นด้วยนะคะ说到做到ให้ความหมายว่าพูดแล้วทำได้อย่างที่พูด ตัวอย่างประโยคค่ะ你应该说到做到不然别人不会再相信你了。你应该说到做到你应该说到做到你คุณหรือเธอ应该ควร说到做到พูดแล้วทำได้อย่างที่พูด你应该说到做到คุณพูดแล้วควรทำให้ได้อย่างที่พูด不然别人不会再相信你了不然คำว่า然ออกเสียงพยัญชนะยอยักษ์กระดกลิ้นขึ้นด้วยนะคะ不然ให้ความหมายว่าไม่เช่นนั้น别人คำว่า人ออกเสียงพยัญชนะยอยักษ์กระดกลิ้นขึ้นด้วยค่ะ别人แปลว่าคนอื่น不会ไม่สามารถ再อีกครั้งหนึ่ง相信เชื่อ你คุณหรือเธอ了แล้ว相信你เชื่อคุณเชื่อมั่นในตัวคุณ再相信你เชื่อมั่นในตัวคุณอีกครั้ง不会再相信你ไม่สามารถเชื่อมั่นในตัวคุณได้อีก不然别人不会再相信你了ไม่เช่นนั้นคนอื่นเขาก็จะไม่เชื่อคุณอีกต่อไป你应该说到做到不然别人不会再相信你了คุณพูดแล้วก็ต้องทำให้ได้อย่างที่พูดไม่อย่างนั้นคนอื่นๆเขาก็จะไม่เชื่อคุณอีกต่อไป